วิธีจองสิทธิ์สมัครและทำสัญญา สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสผ่าน MyMo ธนาคารออมสิน ธนาคารออมสิน คิกออฟสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส ช่วยกลุ่มไม่มีข้อมูลเครดิตเข้าถึงสินเชื่อ 300,000 คน กู้สูงสุดรายละ 20,000 บาท ขยายผลเป็น 1 ล้านคนภายใน 3 ปี สำหรับสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทต่อราย ไม่ต้องมีหลักประกันหรือบุคคลค้ำประกัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.6% ต่อเดือน ระยะเวลาผ่อนชำระคืนเงินกู้ไม่เกิน 1 ปี ปลอดชำระเงินต้น 3 งวดแรก โดยจ่ายเพียงดอกเบี้ยเพื่อให้โอกาสตั้งหลักก่อนเริ่มคืนเงินต้น โดยมุ่งเพิ่มการเข้าถึงสินเชื่อกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้มีรายได้ประจำ ลูกจ้าง พ่อค้า แม่ค้า ผู้รับจ้างให้บริการต่างๆ ที่มีรายได้ แต่ไม่เคยมีประวัติเครดิตทางการเงิน หรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินอย่างน้อย 2 ปี โดยเป็นผู้มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่แน่นอน และสามารถติดต่อได้ โดยธนาคารจะให้กู้ตามความจำเป็น และความสามารถในการชำระคืน ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์และยื่นขอสินเชื่อได้ที่แอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อจองสิทธิ์สมัครและทำสัญญา สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ หลักเกณฑ์เงื่อนไขสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo วัตถุประสงค์การให้กู้ เพื่อใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพ หรือเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีพ หรือชำระหนี้นอกระบบ คุณสมบัติผู้กู้ เป็นผู้ที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงิน หรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินอย่างน้อย 2 ปี และเป็นผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้มีรายได้ประจำ ลูกจ้าง พ่อค้า แม่ค้า หรือผู้รับจ้างให้บริการต่างๆ ที่มีรายได้ เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่แน่นอน สามารถติดต่อได้ ณ วันยื่นขอกู้ อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ ไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสิน วงเงินให้กู้ไม่เกิน 20,000 บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่ร้อยละ 0.6 ต่อเดือน ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ 1 ปี 12 งวด ชำระเป็นงวดรายเดือนแบบวันชนวัน ปลอดชำระเงินต้น 3 งวดแรก งวดที่ 1 ถึง 3 ชำระดอกเบี้ยปกติ และงวดที่ 4 ถึง 12 ชำระเงินต้นและดอกเบี้ย ระยะเวลาโครงการ 3 ปีตั้งแต่บัดนี้ถึง 30 ธันวาคม 2570 หรือจนกว่าจะครบวงเงินในโครงการในแต่ละปี กรุณาอัปเดต MyMo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนทำรายการ วิธีลงทะเบียนจองสิทธิ์สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo วิธีเข้าสู่ระบบลงทะเบียนจองสิทธิ์มี 2 วิธี วิธีที่ 1 จองสิทธิ์ผ่าน Full Screen Banner วิธีที่ 2 จองสิทธิ์ผ่านแบนเนอร์หน้าล็อกอิน หากแอป MyMo ไม่แสดงหน้าจอทั้งสองรูปแบบ ให้ท่านอัปเดตแอป MyMo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด คลิกที่แบนเนอร์สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เพื่อโอกาสเข้าถึงสินเชื่อในระบบ ผู้ลงทะเบียนจะต้องสมัคร MyMo มาอย่างน้อย 1 วัน ให้กรอกข้อมูลของท่านเพื่อลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้แก่ วงเงินที่ต้องการกู้ วัตถุประสงค์ในการกู้ ประเภทธุรกิจ รายได้รวมต่อเดือน ค่าใช้จ่ายรวมต่อเดือน ภาระหนี้ที่ผ่อนชำระต่อเดือน ประเภทที่พักอาศัย สถานะที่อยู่อาศัย ระยะเวลาพักอาศัย ณ ที่อยู่ปัจจุบัน ระยะเวลาประกอบอาชีพ จำนวนบุตร ระดับการศึกษา หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จให้กดปุ่มถัดไป อ่านรายละเอียดสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เสร็จแล้วกดลงทะเบียนจองสิทธิ์ กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เสร็จแล้วกดจองสิทธิ์ ประกาศผลจองสิทธิ์สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo หน้าจอแสดงผลการจองสิทธิ์ กรณีลงทะเบียนการจองสิทธิ์สำเร็จ จะแสดงข้อความการลงทะเบียนสมัครสินเชื่อสำเร็จ ระบบแจ้งเตือนของ MyMo จะแจ้งกำหนดนัดหมายยื่นขอสินเชื่อให้ท่านทราบในวันถัดไป กรณีจองสิทธิ์ไม่สำเร็จเนื่องจากยังไม่ได้สมัคร MyMo หรือสมัคร MyMo น้อยกว่า 1 วัน จะแสดงข้อความไม่สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้ เนื่องจากคุณยังไม่ได้สมัครใช้งาน MyMo กรณีจองสิทธิ์ไม่สำเร็จ เนื่องจากเป็นผู้ได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการรัฐบาล และหรือมีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด จะแสดงข้อความเนื่องจากคุณไม่ชำระสินเชื่อเพื่อใช้จ่ายสำหรับอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา หรือคุณสมบัติไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด กรณีลงทะเบียนจองสิทธิ์ซ้ำ จะแสดงข้อความคุณเคยลงทะเบียนจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อแล้ว ให้ท่านกดดูผลจองสิทธิ์ การแจ้งกำหนดวันที่สามารถเข้ามาสมัครสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo ข้อความแจ้งวันที่สามารถเข้ามาสมัครสินเชื่อผ่าน Push Notification คุณได้รับสิทธิ์สมัครสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส กรุณาเข้า MyMo เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม ข้อความแจ้งวันที่สามารถเข้ามาสมัครสินเชื่อผ่าน Notification List เนื้อหาข้อความที่แจ้ง คุณได้รับสิทธิ์สมัครสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส สามารถสมัครสินเชื่อผ่านเมนูสินเชื่อในหน้าแรก หรือหน้าผลิตภัณฑ์และบริการ ในวันที่ 24 มีนาคม 2568 เวลา 10.00 น. เป็นต้นไป วิธีสมัครสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo วิธีสมัครสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส สามารถสมัครได้ 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 สมัครผ่าน Notification List กดที่ Notification List โปรดยืนยันรับสิทธิ์สมัครสินเชื่อ อ่านรายละเอียดสินเชื่อ เสร็จแล้วกดปุ่มสมัคร ช่องทางที่ 2 สมัครผ่านเมนูสินเชื่อ กดที่เมนูสินเชื่อ เลือกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส อ่านรายละเอียดสินเชื่อ เสร็จแล้วกดปุ่มสมัคร ช่องทางที่ 3 สมัครผ่าน Marketing Banner กดที่ Marketing Banner สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส กดปุ่มเข้าสู่เมนู อ่านรายละเอียดสินเชื่อ เสร็จแล้วกดปุ่มสมัคร อ่านรายละเอียดสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส สามารถเลื่อนซ้ายขวาเพื่อดูรายละเอียด เสร็จแล้วกดสมัคร กรอกเลขหลังบัตรประชาชน จากนั้นกดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล เสร็จแล้วกดถัดไป ตรวจสอบและกดยืนยันข้อมูลถูกต้องเพื่อยืนยันการทำรายการ กดเลือกวงเงินสินเชื่อที่ต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป ตรวจสอบรายละเอียดสินเชื่อ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขการใช้บริการผลิตภัณฑ์ เสร็จแล้วกดปุ่มข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไข จากนั้นกดยอมรับ อ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลโดยวิธีการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วกดยินยอม คุณยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตเพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อ ให้กดปุ่มยืนยัน กดถัดไปเพื่อขอรับรหัส OTP กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS จากนั้นกดถัดไป หน้าจอแสดงใบบันทึกรายการ สามารถบันทึกไฟล์ e-slip ที่ไอคอนด้านบนขวามือ กดถัดไป สินเชื่ออยู่ในระหว่างพิจารณา ธนาคารจะพิจารณาและแจ้งผลภายใน 3 วัน ผ่าน SMS และ MyMo เท่านั้น กรุณากลับมาที่เมนูนี้เพื่อดำเนินการต่อ สมัครสินเชื่อเสร็จเรียบร้อยให้กดปุ่มเสร็จสิ้น แจ้งผลพิจารณาอนุมัติสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส บนแอปพลิเคชัน MyMo ผ่าน SMS และ Push Notification กรณีที่ 1 ผ่านการอนุมัติสินเชื่อ เนื้อหาข้อความที่ส่งมา คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส คลิกเข้า MyMo เพื่อดูรายละเอียดและกดทำสัญญาที่เมนูสินเชื่อในหน้าแรก คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อ กรุณากดทำสัญญาภายใน 7 วัน กดถัดไปเพื่อทำสัญญา กรณีที่ 2 ไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อ 2.1 เนื่องจากลูกค้าไม่ให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลเครดิต ข้อความที่ส่งมา คุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ หากมีข้อสงสัยติดต่อโทร 1143 กดปุ่มสมัครใหม่อีกครั้ง 2.2 อยู่ระหว่างธนาคารพิจารณาสินเชื่อ 2.3 เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ ข้อความที่ได้รับ คุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม กรุณาติดต่อ call center 1143 2.4 เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ แต่ธนาคารจะพิจารณาสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ on MyMo ตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด เนื้อหาข้อความที่ได้รับ คุณสมบัติไม่ตรงตามหลักเกณฑ์สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส ธนาคารจะพิจารณาสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด และจะแจ้งผลอีกครั้ง วิธีทำสัญญาสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo วิธีเข้าทำสัญญาสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส สามารถเข้าได้ 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ผ่าน Notification List กดที่ Notification List โปรดยืนยันรับสิทธิ์สมัครสินเชื่อ กดปุ่มถัดไปเพื่อทำสัญญา ช่องทางที่ 2 ผ่านเมนูสินเชื่อ กดที่เมนูสินเชื่อ เลือกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส กดปุ่มถัดไปเพื่อทำสัญญา ช่องทางที่ 3 ผ่าน Marketing Banner กดที่ Marketing Banner สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส กดปุ่มเข้าสู่เมนู กดปุ่มถัดไปเพื่อทำสัญญา แสดงรายละเอียดสินเชื่อ กดถัดไป ให้อ่านสัญญากู้ยืมเงินเพื่อการบริโภค สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เสร็จแล้วกดข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับ จากนั้นกดยอมรับ กรอกรหัสผ่านแอป MyMo เพื่อยืนยันสัญญากู้ยืม เสร็จแล้วกดถัดไป กดถัดไปเพื่อขอรับรหัส OTP กรอกรหัส OTP ที่ได้รับจาก SMS เสร็จแล้วกดถัดไป สมัครสินเชื่อสำเร็จ ธนาคารจะเปิดบัญชี และโอนเงินกู้ไปยังบัญชีรับโอนภายใน 3 วันทำการ เมื่อบัญชีสินเชื่อเปิดแล้ว สามารถดูรายละเอียดบัญชีได้ โดยไปที่บัญชี เลือกบัญชีของฉัน เลือกบัญชีสินเชื่อ ทำสัญญาสินเชื่อสำเร็จ กดเสร็จสิ้น วิธีตรวจสอบเงินเข้าบัญชีสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo แจ้งเตือนเงินกู้โอนเข้าบัญชีเงินฝาก สัญญากู้ยืมเงินส่งให้ลูกค้าทางอีเมลที่ลงทะเบียนกับ MyMo ธนาคารจัดส่งสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบ PDF ท่านสามารถเปิดดูรายละเอียดสัญญาได้ โดยคลิกไฟล์แนบและใส่รหัสผ่าน 8 หลักดังนี้ รหัสของท่านคือ DDMMYYYY DD วันที่วันเกิด 2 หลัก MM เดือนที่เกิด 2 หลัก YYYY ปี พ.ศ. ที่เกิด 4 หลัก ตัวอย่างเช่น ท่านเกิดวันที่ 2 มกราคม 2534 รหัสของท่านคือ 12534 วิธีดูรายละเอียดบัญชี ให้กดที่เมนูบัญชี เลือกบัญชีสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส จะแสดงรายละเอียดบัญชีสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีจองสิทธิ์สมัครและทำสัญญา สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo สรุป สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทต่อราย ไม่ต้องมีหลักประกันหรือบุคคลค้ำประกัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.6% ต่อเดือน ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ไม่เกิน 1 ปี ปลอดชำระเงินต้น 3 งวดแรก จ่ายเพียงดอกเบี้ย เพื่อให้โอกาสตั้งหลักก่อนเริ่มคืนเงินต้น เพื่อเพิ่มการเข้าถึงสินเชื่อกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้มีรายได้ประจำ ลูกจ้าง พ่อค้า แม่ค้า ผู้รับจ้างให้บริการต่างๆ ที่มีรายได้ แต่ไม่เคยมีประวัติเครดิตทางการเงิน หรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินอย่างน้อย 2 ปี โดยเป็นผู้มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่แน่นอน และสามารถติดต่อได้ ธนาคารจะพิจารณาให้กู้ตามความจำเป็น และความสามารถในการชำระคืน ผู้สนใจลงทะเบียนจองสิทธิ์และยื่นขอสินเชื่อได้ที่แอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป ดูคลิปจบแล้ว สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ